ขอบคุณลูกค้ามากครับที่ไว้วางใจนำรถอันเป็นที่รักของท่านเข้ามาให้ทางเราจัดซ่อมดูแลรถคันนี้ได้ทำสีรอบคันกับทางเราไปทางผมจะพามาชมนะครับว่าผลงานเนี่ยและสีเนี่ยจะสวยขนาดไหนเชิญชมเลยครับ ทางเรานะครับใส่ใจมากนะครับตั้งแต่กระบวนการแรกเลยนะครับคือกระบวนการเตรียมพื้นสีนะครับแล้วเราจะมีการตรวจสอบก่อนที่จะพ่นสีในขณะที่นำรถเข้าห้องนะครับเราก็จะมีการตรวจสอบนะครับก่อนที่จะทำการพ่นทุกชิ้นงานนะครับ หลังจากที่เราพ่นเสร็จแล้วเราก็นำรถเนี่ยมาประกอบหลังจากประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับทางเจ้าหน้าที่ คิว ซี ของเรานะครับจะมาตรวจคุณภาพสีและตรวจร่องช่องไฟตรวจน็อตทุกตัวนะครับตรวจความเงางามของสีนะครับก่อนที่จะส่งไปที่กระบวนการขัด แล้วผมจะแนะนำนะครับเจ้าหน้าที่ คิว ซี ให้นะครับแล้วเขาจะมาอธิบายว่าได้ดำเนินการอะไรกับรถของลูกค้าบ้าง
สวัสดีครับ ผมจะพามาดูขั้นตอนการส่งมอบรถลูกค้านะครับผม ขั้นตอนแรกเช็คน็อตขันแน่นทุกตัว ไฟสว่างสว่างครบทุกดวง เช็คงานคุณภาพของสีนะครับ เช็คความสะอาดภายนอกภายในนะครับผม และที่สำคัญเรากำหนดวันที่ชัดเจนให้ลูกค้านะครับผม
ขอเชิญลูกค้านะครับที่กำลังมองหาศูนย์บริการดีๆนำรถมาให้เราจัดซ่อมดูแลได้นะครับและมั่นใจได้เลยว่าทางเราเนี่ยครับดูแลรถลูกค้าได้เป็นอย่างดีครับยินดีให้คำปรึกษาฟรีที่ Ford RMA ทุกสาขาครับ